โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับน้านะสวัสดีน้องๆ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องอะไรกัน โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่แมคโครเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันวิธีการเลี้ยวเข้าซอง อ่า เลี้ยวเข้าไปจอดได้ภายในครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องถอยหลัง ถอยหน้า เดินหลัง เดินหน้า จึ๊กจัก จึ๊กจัก เข้าภายในครั้งเดียวนะครับ โดยที่เอาหน้าเข้านั่นแหละ แล้วก็หลังเข้า อ่า นะครับ ภายในครั้งเดียวนะครับ ว่ามีวิธีวิธีการแล้วก็เทคนิคยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกแล้วก็แบ่งปันนะครับ โอเค โอเค ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ สาระดีๆ เกี่ยวกับวิธีการใช้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปเรื่อยๆ โอเค ไปดูกันเลยครับอ่ะ เดี๋ยวผมหาช่องเข้าก่อน อันดับแรกนะครับ เป็นการเลี้ยวเข้า โดยการนำหน้าเข้าไปนะครับ อ่า นี้นะครับ เวลาเข้านะครับ เราก็พยายามดู อ่า ดูล้อหน้า แล้วก็ดูล้อหลังนะครับ อ่า แล้วก็พยายามให้มันเฉียดเฉียด ให้มันเฉียดเฉียดนิดนึงครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับใกล้รถเขามากนะครับ อ่า เทคนิคนะครับก็คือให้เราพยายามดูล้อหลังนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ล้อหลังมันเอ่อชิดชิดเส้นซ้ายนะครับ ชิดเส้นสีส้มๆอะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอากล้องออกมาให้ดูเนาะ เส้นสีส้มๆที่อยู่ฝั่งซ้ายครับ อ่า ให้มันชิดใกล้ๆอ่า ใกล้ๆเส้นสีส้มนะครับ แล้วก็ตรงตรงกระโปรงหน้ารถตรงล้อล้อหน้าฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งขวาเนี่ย ให้มันเฉียดๆกับรถคันข้างๆตรงนี้นะครับ เฉียดๆนิดนึงนะครับ เวลาเข้ามามันจะพอดีเป๊ะเลยครับ มันจะพอดีเป๊ะเลย ทั้งล้อขวาแล้วก็ล้อซ้ายนะครับอ่ะดูจากกระจกตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้าดูจากกระจกตรงนี้เราจะเห็นเลยว่า เส้นสีส้มแล้วก็ล้อน่ะมันจะขนานกันพอดีเป๊ะเลยครับ กระจกเล็กนะครับ กระจกเล็กไม่ใช่กระจกบานบานใหญ่เนาะ ผมมีสองกระจกเนาะ ถ้าว่าเราไม่มีกระจกเล็กเนาะ เราก็เอื้อมเปิดเปิดกระจกแล้วก็เอื้อมไปดูเอานะครับ แล้วก็ชะโงกไปดูเอา แล้วก็ฝั่งนี้เราเราดูง่ายแล้วก็กดกระจกลงนะครับ เพื่อไปเช็คเช็คเส้นสีส้มนะครับ ว่าล้อเราแล้วก็ลำลำของรถเราเนี่ยมันขนานกันกับเส้นสีส้มไหม ถ้าขนานกันนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ อ่า เข้าจอดได้ภายในครั้งเดียวถือว่าโอเคเลย อ่า เดี๋ยวชะโงกชะโงกหน้าไปดูนะครับ ว่ามันขนานไหม อ่า ขนานพอดีเลยครับ ขนานพอดีเลยครับ อ่า สวยงามเลยครับจอดพอดี เวลาเปิดประตูก็จะไม่ไม่ติด คันข้างๆนะครับ ไม่ติด รถข้างๆที่เขามาจอดข้างเราเนาะ อ่ามันจะเป็นระยะห่างที่พอดีเลย ประตูรถเราก็จะไม่ไปชนประตูรถเขา ประตูฝั่งนี้ก็เช่นกันครับก็จะไม่ไปชนประตูรถเขาเนาะ อ่า แล้วเราลงไปดูข้างหน้าดูนะครับว่าเออมันจะพอดีไหม อ่าเห็นไหมมันจะพอดีเลยครับ ประตูมันจะไม่ชน อ่า ข้างหน้าก็พอดีครับพอดี โอเคพอดีสวยครับพอดีสวย อ่า อ่าก็ เทคนิคนะครับก็คือ ให้เราพยายาม ให้ล้อหลังอ่ะล้อหลังของเราเนาะแบบว่าเราจะเลี้ยวเข้าเข้าช่องซ้ายแบบนี้เนาะ เออเราจะเลี้ยวเข้าจอดเนี่ยล้อหลังของเราให้มันพยายามเอ่ออยู่ใกล้เส้น ฝั่งซ้ายเนาะ มันจะมีสองเส้นเนาะเส้นซ้ายแล้วก็เส้นขวาสีส้มเนาะ ให้มันพยายามอยู่ใกล้เส้น สีส้มนะครับ ฝั่งซ้ายเนาะให้เราคำนวณว่าเออล้อเราอยู่ตรงนี้ เส้นมันจะอยู่ตรงนี้ ให้เราคำนวณว่าเออ ทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ใกล้เส้นอ่ะเอออยู่ใกล้เส้นแบบเนี้ยเวลาเราเลี้ยวซ้ายไป แล้วก็ดูที่ กระโปรงหน้ารถดูดูที่เอ่อ ล้อหน้าของเราเนี่ยฝั่งฝั่งขวาไฟหน้าของเราเนี่ย ว่ามันห่างจากรถ คันข้างๆตรงเนี้ยที่จอดข้างๆเราอ่ะห่างไหม จริงๆมันเป็นอะไรที่เอ่อไม่ยากไม่ง่ายนะครับ ก็คือมันเกือบจะชนแต่มันไม่ชนมันห่างอยู่ประมาณสามสิบเซนนี่แหละ ที่ผมเคยคำนวณดูแล้ว คือมันเหมือนจะชนอ่ะมองอย่างเงี้ยมันเหมือนจะชนครับแต่จริงๆมันห่างครับมันห่าง สามสิบสี่สิบ เซนเลยมันไม่ชน นะครับ ให้เราหักพวงมาลัยหักพวงมาลัยแล้วก็เลี้ยวผ่าน หน้ารถเขาอ่ะไฟไฟหน้ารถเขาอ่ะมันจะ เลี้ยวผ่านพอดีเลยครับค่อนข้างจะใกล้อยู่แต่ว่าไม่ถึงกับเฉียดฉิวหรอกมันจะมันจะเข้ามาพอดีเลย แล้วก็หักพวงมาลัยคืนนะครับอ่าก็ปล่อยคันเร่งรถมันก็ไหลไปก็ค่อยๆแตะเบรกแตะเบรกแล้วก็อย่าให้หน้ารถของเรามันมันเลยไปมากนะครับเพราะว่าห้างสรรพสินค้าหรือว่าที่บริการประชาชนนี้เนาะ มันก็จะมีรถเข็นเวลาเจอคนที่แบบว่าเออรีบๆหน่อยเนี่ยเขาอาจจะวางรถเข็นได้ไม่ดี อาจจะมาวางใกล้หน้ารถเราแล้วเผอิญเผอิญลมพัดมาเนี่ยหน้าฝนเนี่ยหรือว่ามีใคร จงลูกยุ่งหลานมา <laughs> มือไปโดนผลักมาโดนหน้ารถเราสีก็ถลอกเปาะเปิกเนาะเราก็ต้องเสียเงินซ่อมเนาะก็พยายามอย่าให้หน้ารถเราเลยไปมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาแบ่งวิธีการจอดรถ แบบว่าให้ ถอยหลังเข้านะครับอ่ะอีกอีกรอบหนึ่งเนาะโอเค อันนี้เอาหน้าเข้าเนาะเดี๋ยวไปดูตอนถอยหลัง ถอยหลังเข้านะครับโอเคโอเคโอเคเรามาต่อกันเลยครับถอยหลังเข้าเนาะอ่าเอายังไงดี <laughs> จะได้เห็นไปด้วยว่าผมทำยังไงบ้างอันนี้เราเอาหน้าเข้าเนาะอ่ะเอาแบบอย่างนี้แหละถอยหลังเวลาดูก็ดูกระจกข้างเอาครับอ่าผมถอยละผมจะถอยหลังแล้วก็ไปสาธิตวิธีการเอ่อถอยหลังเข้าเข้าซองเนาะเข้าจอดเนาะอันนี้ผมหักซ้ายนิดนึงนะเพราะว่าผมจะไปเข้าถอยหลังเข้าฝั่งนู้นไงอ่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมันจะใกล้ๆหน้ารถหน้ารถเขาแต่ว่ามันมันไม่โดนมันไม่ชนหรอกครับมันไม่ชนเพียงแต่ว่ามันเสียวเฉยๆเอาตรงไหนดีครับคุณผู้ชมตรงนี้ตรงนี้มันสองช่องตรงนั้นมันช่องเดียวเอาตรงไหนดีครับเอาตรงยากๆเนาะอ่าเอาตรงยากๆก็ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวรอให้เขาถอยก่อนเนี่ยวิธีการก็พยายามให้ล้อหลังเราอ่ะมันอยู่ใกล้เส้นทางขวาเนาะเพราะว่าเราจะถอยหลังใกล้เส้นทางขวาพอใกล้เส้นทางขวาอ่าเนี่ยพยายามให้รถมันตะแคงแบบนี้หน่อยเพื่อให้มุมมันมันได้องศาเนี่ยเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ถอยหลังถ้าไม่มีจอหลังก็มองกระจกซ้ายเอาแล้วก็หันไปดูหน้ารถเขาเอาครับคำนวณครับมันต้องคำนวณมันต้องวิเคราะห์ด้วยนะเห็นไหมเห็นกระจกไหมครับเห็นไหมเห็นเห็นซุ้มล้อสีขาวผมไหมอันนี้ผมหักเต็มเลยนะหักพวงพวงมาลัยเต็มเลยเส้นสีส้มตรงเนี้ยอ่าซุ้มล้อผมกับเส้นสีส้มตรงเนี้ยมันก็เข้าเข้าไปอยู่ในในเส้นแล้วนะตรงเนี้ยก็เข้าเริ่มเข้าเส้นแล้วแต่ว่าผมจะหักล้ออีกนิดนึงเผื่อแบบว่าหน้ารถผมจะได้เข้าง่ายไงหักพวงมาลัยอีกนิดนึงหักอีกนิดนึงอ่า อ่า อ่านะเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม กระจกเล็กอ่ะเส้นสีส้มกับอ่าซุ้มล้อขอบล้อผมอ่ะมันจะขนานกันพอดีเลย มันจะขนานกันพอดีเป๊ะเลยครับ ตรงนี้ไม่เห็นเนาะ ถ้าเราจะเห็นเราก็เปิดกระจก เปิดกระจก ไปส่องดูครับว่ามันขนานกันไหมถ้ามันขนานถือว่าผ่านครับ อ่ากรมการขนส่งให้ผ่านครับ อ่าขนานแน่นอนครับนะ ขนานถือว่าได้ได้ใบขับขี่แล้วครับแบบนี้ <laughs> ถือว่าได้ใบขับขี่แล้วครับคุณคุณผู้ชม เออ อันนี้ถือว่าขนานละ อ่าไปดูท้ายไปดูท้าย อ่าท้ายก็ให้ประมาณนี้นะครับ รถเข็นจะได้ไม่มาชนไม่มาชนท้ายเรา <laughs> อ่า เป็นไงครับคุณผู้ชม ง่ายไหมครับ เออ เหมือนจะยากนะแต่ไม่ยากเหมือนจะง่ายแต่แต่ก็ไม่ง่ายอ่ะมันอยู่กลางๆอ่ะมันมันเป็นง่ากครับผม มันอยู่กลางๆเนี่ยแค่ขอให้เส้นสีส้มตรงเนี้ย มันขนานกับซุ้มล้อเนี่ยก็ถือว่าผ่านละลำรถเราตรงละเราไม่ต้องห่วงละ เออตรงนี้เราก็ค่อยเปิดกระจกชะโงกหัวออกไปดูเอาครับ อ่า เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมเป็นไงบ้างครับน้านะน้องๆเพื่อนๆ <laughs> เอออันนี้ผมไม่ไม่ได้มีการเอ่อทดสอบหรือว่าฝึกมาก่อนนะคือผมเอาเอาครั้งเดียวได้เลยเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับ เป็นเรื่องของการวิเคราะห์แล้วก็คำนวณว่าเออเราเข้าลึกมากเนี่ย ถ้าเราเข้าลึกมากใช่ไหม ตรงตรงฝั่งเนี้ยมันก็จะไปกินรถข้างๆเขาท้ายรถเราก็จะไปชนหน้ารถเขาถ้าเราเข้าลึกมากเราต้องเข้าพอดีอ่ะเออเข้าพอดีตรงที่เราถอยมาเอี้ยวมาเนี่ยเออเอี้ยวมาแบบเนี้ย มันต้องมันต้องพอดีอะครับล้อรถเรามันจะได้อ่าขนานกับเส้นสีส้ม พอดีเป๊ะเลยซ้ายมันจะห่างประมาณเอ่อน่าจะสิบเซนนะ เออขวาเส้นสีส้มกับตัวรถอ่ะฝั่งขวาก็จะห่างประมาณสิบเซนเออล้อหรือว่าลำตัวรถเรามันก็จะไม่ชิดสีส้มมากเกินไปถ้าชิดสีส้มมากเกินไป ประตูรถข้างๆมันก็จะเปิดมาโดนรถเราครับ <laughs> มันก็จะเป็นรอยเอ่อรอย ถลอกปอกเปิกนะครับแล้วก็ ฝั่งเนี้ยมันก็จะว่างไงเออมันก็จะ มันก็จะเยอะหน่อยเออแต่ถ้าเรา เลี้ยวมากินกินฝั่งนี้เยอะใช่ไหม ประตูรถฝั่งนี้ก็จะมาโดนประตูรถเราอีกฝั่งนี้ก็จะโล่งเนาะฝั่งนี้ก็จะว่างหน่อยประตูฝั่งนู้นก็จะไม่โดนรถเรา มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรากินฝั่งไหนมากนะครับเราจอดเอียงฝั่งไหนมากเนี่ยเออถ้าถ้าประมาณขวาสิบเซนสิบสองเซนซ้ายสิบเซนสิบสองเซนเนี่ยถือว่าผ่านครับเออผ่านเลยครับเลยครับคุณผู้ชม <laughs> เออผ่านเลยครับคุณผู้ชมนะนะแล้วก็น้องๆเพื่อนๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ หวังว่าเทคนิคที่ผมได้ถ่ายทอดแล้วก็แบ่งปันไปเนาะจะเป็นประโยชน์ กับคุณแล้วก็รถที่คุณรักนะครับด้วยรักและห่วงใยจากเล็กสวัสดี ครับแล้วมาพบกันใหม่นะครับที่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย